สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสาธิตการใช้คลอรีนไดออกไซด์ ฆ่าเชื้อขุยมะพร้าวนะครับ เพื่อที่จะ นำไป อนุบาลปลูกต้นไม้ที่ได้จากการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับ โดยเราจะใช้ คลอรีนไดออกไซด์ความเข้มข้น สองร้อย พี พี เอ็ม นะครับ ในการหมักขุยมะพร้าว ซึ่ง เราก็ จะสาธิตวิธีการโดยการใช้ขุยมะพร้าว จำนวน สิบ สิบ ลิตรนะครับ นี่คือถังถังประมาณถัง สิบ ลิตร ก็คือเท เท เทใส่ลงใน ถุงดำ ครับ ครับ หลังจากนั้นก็ ไอเทคลอรีนไดออกไซด์ นะครับ ลงในลงในเหยือกนะครับ เพื่อที่จะได้ เอามาเทแล้วก็คลุกในขุยมะพร้าวได้สะดวกขึ้น ครับ ปริมาตรที่เราจะใช้ก็คือ หนึ่ง ลิตรนะครับ ก็คือความเข้มข้นก็ สองร้อย พี พี เอ็ม ครับ ครับ หลังจากนั้นก็เทคลุกลงไปในขุยมะพร้าวนะครับ เท เทให้หมดเลย ครับ ครับ หลังจากนั้นก็จะคลุก คลุกให้คลอรีนไดออกไซด์ เข้า เข้าไอ้กับขุยมะพร้าวได้ทั่วนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นเราก็จะ ทำการปิดถุงก็คือมัดปากถุงรวบ รวบปากถุงไว้ครับ เพื่อที่จะให้ไอของคลอรีนไดออกไซด์ อบฆ่าเชื้อขุยมะพร้าว ได้ดีขึ้นนะครับ ในการอบเนี่ยเราจะใช้เวลา สองวันนะครับ ก็คืออบทิ้งไว้สองวัน นะก่อนที่จะนำมาใช้ อนุบาลพืชต้นใหม่ที่ได้จากการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ ซึ่งจากการทดลองที่ผ่านมานะครับ พบว่าการหมักขุยมะพร้าวด้วยคลอรีนไดออกไซด์ความเข้มข้น สองร้อย พี พี เอ็ม กับ เปรียบเทียบกับการไม่ได้หมักขุยมะพร้าวเนี่ยจะให้ผลแตกต่าง กันนะครับ เพราะว่าการหมักด้วยคลอรีนไดออกไซด์เนี่ยจะทำให้ไอ้ต้นพืชต้นใหม่เนี่ยมีเปอร์เซ็นต์รอดตายถึงประมาณ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เทียบกับคลอรีนไดออกไซด์ ไอ้ที่ไม่ได้ใช้คลอรีนไดออกไซด์นะครับ พบว่า จะมีเปอร์เซ็นต์การรอดตายเพียง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น ประโยชน์ของการใช้คลอรีนไดออกไซด์ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ใน <coughs> ขั้นตอนและวิธีการในในแลบเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ ครับหลังจากเราหมักขุยมะพร้าวด้วยคลอรีนไดออกไซด์ความเข้มข้น สองร้อย พี พี เอ็ม ครบ สอง วันนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาสาธิตการปลูกอนุบาล พืชต้นใหม่ที่ได้จากแลบเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับ ต้นที่เราจะสาธิตนี่ก็คือจะเป็น อะโกลนิมานะครับอะโกลนิมาที่มีรากพร้อมที่จะออกปลูก นะครับ ก็คือ เราก็จะ ปลูกในถาดชำแล้วก็จะเอาเข้าไปอบใน กระโจมพลาสติกเพื่อเพื่อให้พืชตั้งตัวได้นะครับ ครับหลังจากปลูกเสร็จนะครับเราก็จะทำการรดน้ำ รดน้ำ ให้ชุ่มนะครับแล้วก็จะนำไปเข้ากระโจมเพื่อ ให้พืชได้มีการปรับตัว โตเป็นพืชต้นใหม่ที่สมบูรณ์นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาวางไว้ในกระโจมพลาสติกนะครับ เพื่อที่จะ ให้พืชต้นใหม่ได้ ปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้นะครับก็จะคลุมพลาสติก ไว้ในกระโจมพลาสติก โดยหลังจากนี้เราเรา ไม่ต้องรดน้ำนะครับก็คือจะรดตั้งแต่ครั้งแรกที่ ที่ที่ปลูกเสร็จ รอจนกว่าไอ้ผิวหน้าขุยมะพร้าวแห้งนะครับถึงจะเปิดกระโจมขึ้นรดรดน้ำอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ก็จะรอจนกว่าพืชต้นใหม่เนี่ยจะเริ่มมีการแตกแตกยอดนะครับ ก็ก็สามารถจะเปิดกระโจมแล้วก็เอาพืชต้นใหม่ไปวางในโรงเรือนได้ ครับ